รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทซอย 22 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ เปิดเข้ามาเจอพิธีกรหน้าตาดีๆแบบนี้นะครับ แน่นอนเป็นรายการอื่นไหนไม่ได้แล้ว นอกจากรายการชูรัก
ชูรักชูรสค่ะ และครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ โอ้โห พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทีมงานของเรานะคะ เตรียมเรื่องราวสุดๆที่น่าสนใจนะคะ
ได้เปรียบการที่มีพ่อสื่อแม่สื่อยังไงบ้างรักออนไลน์นะคะ
ก็ได้เปรียบอยู่แล้วค่ะเพราะมีตัวเลือกให้เราเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนเลือกได้เลยค่ะ ชอบไม่ชอบไงก็เลือกได้ค่ะ
พ่อสื่อแม่สื่อเนี่ยคือเราได้เจอตัวจริงอะค่ะตัวเป็นๆไม่ใส่วิกไม่ big eye ไม่ retouch ค่ะ
ผ่าตัดเปลี่ยนกับกระเทยที่อยากจะแปลงเพศที่มีขนาดใหญ่ คุณหมอว่าน่าจะเป็นไปได้ไหม
ปลดพังผืดอันนี้ออกเนี่ยอวัยวะเพศจะยืดออกมาได้ประมาณ 1-2 เซนติเมตร
ทั้งหมดนี้ติดตามได้หลังโฆษณาสักครู่เดียวค่ะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว